ตอนนี้ทีมเราขาดป่าแล้วก็ขาด Slayer ครับ แล้วไม่เลือกกันเหรอ เฮ้ยแล้วทำไมมึงเอาไปเอาเอาเอาแล้วทำไมตำแหน่งนี้หมดเลยอะเฮ้ยทีมผมเป็นอะไรอะคนดู ไม่มีป่าแล้วก็ไม่มี Slayer ทีมพวกเองเป็นอะไรผีเข้าเหรอ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดคอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์โคตรเยอะเลยฮะ เดี๋ยวขออ่านนิดนึงสำหรับผมนะหนึ่งถ้ามือใหม่ไม่ต้องซื้อ ไอ ดี ก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะเจอคนเก่งๆ พี่ปิมฝึกเล่นอยู่แล้วเนี่ยคิดว่าไม่ work เท่าไหร่สองซื้อ ไอ ดี ก็ได้ครับ เพราะมันประหยัดงบได้เยอะครับเพราะค่าสกุลเงินเนี่ยถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับ Free Fire เนี่ยนะครับมันคนละชั้นเลย อาร์ โอ วี จะแพงกว่าเยอะมากครับ ถ้าพี่ปิมจะซื้อ skin ทั้งเกมเนี่ยแพงกว่า Free Fire หลายเท่า <laughs> จริงปะเนี่ย จริงเหรอ มีอะไรที่มันหนักกว่าปักธง Free Fire ก็โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ ซื้อ ไอ ดีมาเล่นเลยหรือเล่นเองไปเรื่อยๆ จะแนะนำว่าเล่นเองไปเรื่อยๆ จะดีที่สุด เพราะกันโดนหักคะแนน ในเกมเนี่ยจะมีผู้เล่น smurf โยกดาวหรือจ้างปั๊ม rank หรือเล่นไม่เก่งเท่าที่ควรเนี่ย เกมจะมีระบบจับ อ๋อ คือเกมเนี่ยเขาจะจับผู้เล่นอยู่แล้วไอ้นี่เพิ่งเล่นใช่ไหมอ่ะมาเล่นกับไอ้นี่ไอ้นี่เล่นเก่งแล้วดูท่าเหมือน smurf เอาไปเล่นกับไอ้นี่ ตัวละครยังไม่ต้องซื้อก็ได้ครับช่วงเลเวลน้อยๆมันจะมีแจกตัวเยอะพอตัวเลย พยายามทำกิจกรรมเยอะๆ เรื่องกราฟิกและ เอฟ พี เอส แนะนำให้เป็นตามที่เกมตั้งจะดีกว่า แต่ถ้าอยากได้ภาพที่สวยก็ปรับเองตรงฟันเฟือง อ๋อ ควรหาตำแหน่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ฝึกตำแหน่งนั้นให้เก่งที่สุดก่อนอู้อันนี้ดี เรื่อง skin ไม่ค่อยจำเป็นวงเล็บสายฟรี แต่สำหรับผมเนี่ย skin จำเป็นนะ สำหรับผมไม่ต้องซื้อ ไอ ดี ครับ เวลาซื้อเนี่ยพี่จะเจอคนตึงเลยทั้งธรรมดาและ rank แนะนำให้เล่นเองไปดีกว่า มันจะได้เห็นภาพการพัฒนาการเล่นของพี่ด้วย โอ้โหอันนี้คือมีคนเห็นด้วยนะดูดิ โอ้โหดูดิ <laughs> คนเห็นด้วยคือเยอะมากครับ คือเท่าที่ผมอ่านคอมเมนต์เนี่ย ส่วนใหญ่ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเชียร์ให้แบบเล่นเองตั้งแต่ต้นไม่ต้องซื้อ ไอ ดี อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นห่วงครับ พี่ปิมอย่าเติมเลยพี่ ผมว่าพี่ไปซื้อ ไอ ดี ดีกว่า มันแบบมันถูกกว่าเยอะเลย ผมก็เลยลองไปศึกษาในตลาด คือเกริ่นคลิปนานหน่อยนะคุณผู้ชม อันนี้ผมขออนุญาตเปิดให้ดูเลยนะคุณผู้ชมราคาคือแบบไม่แพงเลย และคนก็ซื้อขายกันตลอดคุณผู้ชมอ่านดูอย่างเนี้ย หนึ่งร้อยสิบแปดฮีโร่สามร้อยสิบเก้า skin ราคา สามพันห้าร้อย นี่ถ้าเราเติมเองเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันแพงไหมเนี่ย Miracle อะไรเนี่ย Ultimate ผมว่าถ้าเราเติมเองนี่ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าพัน อ่ะถูกมาคือมันประหยัดลงมาเยอะเลยคุณผู้ชมแต่ใจลึกๆผมนะถ้าถามผมนะผมก็อยากเล่นเองแต่แต่ต้นแต่ผมติดปัญหาตอนนี้คือเรื่อง rune ผมเนี่ยได้คุยกับกายคุณผู้ชมกายบอกว่า rune เนี่ยมันจะเลเวลสูงสุดอยู่ที่เก้าสิบนะครับตอนนี้ผมพยายามเล่นแล้วก็อัพตลอดนะมันอยู่ที่เจ็ดสิบแปด หนึ่งตาเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะได้ห้าสิบทองแล้วผมจะต้องใช้อีกเกือบแสนนะในการอัพขึ้นให้เต็มอ่ะ กูไม่เล่นเป็นเดือนเลยเหรอฮะ มีคนทักมาหาผมบอกว่าพี่ปิมเมื่อต้นปีอ่ะ อาร์ โอ วี เพิ่งจะแจก rune level สามไปคือทุกคนน่ะได้ rune ฟรีกันหมดเลยโอ้โหมาเล่นไม่ทัน <laughs> แต่เวลาผมไม่ได้ไปถ่ายคลิปผมก็ฝึกนะคุณผู้ชมอย่างตัวมอทอสเนี่ยผมเล่นบ่อยมากครับเพราะผมรู้สึกว่าหนึ่งคือเป็นตัวที่เล่นไม่ยากแล้วก็เข้าออกง่ายนะครับบวกกับมันทำประโยชน์ให้กับทีมค่อนข้างเยอะกับอีกตัวหนึ่งที่จะเล่นบ่อยก็จะเป็นอะ แวนเหมือนคลิปที่แล้วเลยครับผมเล่นแวนบ่อยมากแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าเล่นแวนแล้วมันต้องแบกความหวังอะคือแวนมันเป็นตัว carry เวลาเราเล่น carry เนี่ยและถ้าสมมุติว่าเราทำ damage ได้ไม่ดีเราไม่สามารถแบกเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ยก็พังเหมือนกันนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาฮีโร่ที่เราชื่นชอบเพิ่มเติม part ที่แล้วเราเล่นแวนกับเล่นตัวมอทอสไปอุ๊ยเราชอบสองตัวนี้มากเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับผมว่าผมจะเจอฮีโร่ที่ผมชอบหรือเปล่าขออนุญาตกดเลยนะครับขออนุญาตยังไม่กด rank นะยังยังยังอีกโหต้องใช้เวลาอีก สักพักใหญ่ๆเลย เดี๋ยวค่อยไปกด rank กันนะครับสักพักใหญ่ๆเลยเอาละ เราจะได้ตัวอะไรคุณผู้ชมให้คนอื่นเลือกก่อนนะครับผมถ้าเราเลือกก่อนเนี่ยเราก็จะเล่นแต่ตัวเดิมๆตอนนี้น่าจะขาด support ป่ะ
มีอะไรให้ช่วยไหม
อันนี้น่าจะเป็นเอ่อตัวเวทไหมเนี่ย เขาบอกว่าขาด Dragon นะครับ Dragon คือตัวไหนอะ Dragon คือตัวไหนอะอ๋อเขาบอกตอนนี้ขาดป่าแล้ว
อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุย
แล้วขาดป่าป่าคือตัวไหนอะ
ครองพื้นแผ่นดิน
อ๋อนี่ป่ะ
และทุกสิ่งที่อยู่ระหว่าง
อ๋อตอนนี้ขาด support ครับอ๋อคือผมมามามาตำแหน่งป่าเหรออ๋อมันสามารถโยกได้คุณผู้ชม เอาเอาเอาแล้วแล้วผมต้องเลือกตัวนี้เลยปะเนี่ยเอาผมมาเล่นป่าเลยเนี่ย เวรแล้ว แล้ว ป่าเล่นยังไง เออเออเดี๋ยวเล่นจบตานี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องกาชาในการสุ่ม skin กัน ขอแวะหน่อยนะครับเอ่อผมต้อง ผมต้องอัพอะไรวะเคลื่อนที่แล้วกัน อ๋อ โอเคมันจะบิงไปด้านหน้าแล้วทำ damage ใช่ป่ะโอเค เฟิบเฟิบ คือตีไปใช่ไหม โอ้โหแม่ง <laughs> เสียงแม่งเสียงแม่งน่ากลัวจัดเลยคุณผู้ชม อ๋ออันนี้คือทำ damage ได้เหมือนกันโอเค
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ่าป้อมโดนตีครับเวละ เฮ้ยมึงเพื่อนมึงฟะอ๋อโอเคอันนี้ปาไปด้านหน้าครับอุ้ย ปาไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไปคุณผู้ชมไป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 ฟาร์มต่อครับเฮ้ยอย่าเพิ่งบวกกันดิฟาร์มอยู่เฮ้ยจะรีบบวกกันไหมนะ <laughs> เออคนที่ไม่รู้เรื่องอยู่ บวกกันเร็วไม่รู้เรื่องอะดิ โอเคสวยครับผมว่าอัพท่าหนึ่งดีกว่าท่าหนึ่งมันดู damage เยอะดีโอเคเพื่อนตรงนี้มีดันอ๋อมีดันป้อมว่ะเฮ้ยให้ช่วยไหมครับ อู้เจอเหมือนเจอเหมือนเจอ
An enemy has been defeated.
โอ้โหไม่ทันครับเพื่อนฟาดไปแล้ว เกือบได้ฉายแสงเลย <laughs> ไปไปไปผมเข้าป่าเหมือนเดิมคือผมต้องอยู่ในป่าตลอดเลยเหรอไม่ตัวป่ามันน่าสงสารจังวะดูเพื่อนไม่ค่อยครบยังไงก็ไม่รู้เฮ้ยพี่มาช่วยแล้วน้องโอ้โหเพียบเลย
ถูกโจมตี
เยอะจัง
An enemy has been defeated.
แล้วปิมมันเข้าปิมมันใจร้อนปิมมันใจร้อนใจเย็นปิมใจเย็น เออมาดิ มาดิมาดิแล้วโดดไปดิเพื่อนมาไงตามเอาเพื่อน
An enemy has been defeated.
สวยสวยปิมสวยสวยแวนสวยถอยก่อนถอยถอยถอยเพื่อนถอยใจเย็นเอาเปล่าเอาเปล่าถามแค่ถามแค่นั้นโอ้ยโดดโดดโดดผิดนะโดด
An enemy has
ผิด <laughs> โดดใส่คลิป <laughs> ไม่มีใครนะเดินอยู่ตรงเนี้ยไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยไม่ไม่มีสัตว์มาดิไม่มีก็ไม่มีกระเชียร์แล้วมาดิมาดิมามาดิเอาหน่อยเอาหน่อยเถียงไม่หน่อยเถียงไม่หน่อย อืมไม่ไหวคุณผู้ชมไม่ไหวไม่ไหว เกือบนะเกือบไม่หมายถึงเราเกือบตายอะ <laughs> ไม่เป็นไรใจเย็นตอนนี้ไอ้เงินเงินพอๆกันอยู่นะครับแล้วก็ หกต่อห้านะไม่น่าเกลียดตรงกลางตรงกลางตรง
An ally has been defeated.
กลางเฮ้ย ทำไมเพื่อนเราโดนอย่างเงี้ยว่าโดนคิกซี่เหรอ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ด้านบนครับเฮ้ยแล้วคิกซี่ไม่อยู่เลนกลางเหรอเฮ้ยมันคิกซี่แบบไหนเนี่ย เราไหวกับคิกซี่ปะวะ
ป้อมเลนมังกรของเรา
โอ้โหโอ้โหถอยเลยผมถอยเลยผมถอยเลย ผมถอยเลย รอเพื่อนนะครับรอเพื่อนนะผมไม่ไหวครับอย่างงี้เฮ้ยไม่ไหวแวนแวนเราไม่ไหวเพื่อน แวนมาจะเอาคุณผู้ชมแวนมาจะเอาผมเลยต้องเอาด้วยคือเราไม่ไหวหรอกแวนเรามีแค่สองแวนไม่ตายนะกูตายนะเมื่อกี้ <laughs> โดนเฮ้ยผมว่าตาแรกก็ไม่ work เลยว่ะเฮ้ยผมดูไม่ค่อยเหมาะกับป่าไงก็ไม่รู้คุณผู้ชม <laughs> ผมไม่กระติใส่ผมเลยอะบ้าจัดบ้าจัด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บ้าจัด ได้มาได้มาได้มาผมไม่ได้นะเพื่อนได้ไม่เป็นไร แวนชื่อแวนเจ็บมากแวนคือเจ็บเจ็บ นะครับจะไม่ไหวครับโดนไม่กี่ทีผมล่วงได้เหมือนกัน
An enemy has been defeated.
อ่าเพื่อน ได้ไหมครับผมตรงนี้ฮะ เอาไหมเพื่อนเอาไหมเอาไหมเพื่อนเอาอ่ะคุณผู้ชมเพื่อนเอาแต่ผมตายนะผมเข้าไปอ่ะ
Enemy ultimate.
ได้ได้ได้เพื่อนได้สวยสวยสวย
Your tower has been destroyed.
คือจริงๆอ่ะ skill เรามันดูปราดเปรียวนะเราน่าจะต้องแบบ
Shut down.
แทรกๆอยู่ตามป่าตามเขาหรือเนี่ยจะเป็นชื่อมันก็คือป่าเนี่ยเราควรอยู่ในป่า เอาไหมเอาไหม
Nice assist.
โยกไปโยกไปโยกไปปิมโยกไปโยกไปปิม ได้ปิมได้โอ้แม่งผลักผมออกแม่งผลักผมออกผมโดนเลยใช่ไหมผลักผมออก ได้อยู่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 โอ้ยนิดเดียว นิดเดียว ทำไมมันตึงอย่างนี้วะ โอ้ยปาผิดทาง โอ้ยมันเล่นยากเหมือนกันนะโอ้โห โอ้ยผมโดนไอ้เนี่ย ผมโดนคิกซี่มันยกใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โหแบบเสียเลยครับโดนตันแล้วทำโอ้โหไม่ได้ fight เลย fight นี้ จบเลยปิมโอ้โห เฮ้ยครั้งแรกในการเล่นป่าดูไม่ค่อยเหมาะกับเราเลยครับผมไม่ใช่คนที่เล่นผิวอะไรขนาดนั้นนะบวกกับเราเพิ่งเล่นด้วย ไม่ดีเลยครับตอนนี้ แม่งเอ้ยอยากเลิกเล่นแล้วอะ ตึงว่ะนึกว่ามันจะขำๆไหมมันตึงเหมือนกันเว้ย เนี่ยผมโดนอะไรอีกแล้ววะตาย ตั้งใจตั้งใจหมดเมมหมดเมมหมดเมม เออ ได้งั้นดิวะปิม เอาหน่อยเว้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดนหลอยป้อมหลอยป้อม
ช่วย
โอ้โหตายเลยอะ โอ้โหเวลสิบห้าเวลเขาต่างกับเราเยอะปิมดูดิโดนไปสองอะเผลอๆนี่ตายทั้งบ้านเลยนะเนี่ยตัวเดียวอะ ไม่เลเวลเขาเยอะจังอะ โอ้โหโอ้โหไม่ไหวครับโอ้โหเผลอโดนปิดเวลโคตรเยอะ เขาคิวได้กี่ตัวคิวเป็นสิบสามโอ้โห มึงคิวสิบสามเลยเหรอคนเดียวเกินไปโบ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี โจมตี
ได้ไหมครับได้มาได้มาได้มา เรายังโชคดีครับเรายังโชคดี
ถอย
เออถอยอยู่ ถอยอยู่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 เฮ้ยเพื่อนโอ้โหแม่งมีคนไม่อยู่อีกโอ้โหไม่พร้อมแล้วกดมาเล่นทำไม เข้าเลยเพื่อนเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวเข้าให้ เอาเลยเพื่อนเอาเลยสวยเฮ้ยไม่เป็นไรผมตายผมตาย ไม่พร้อมอย่ากดเข้าเกม แม่งมา เอ เอฟ เค อย่างงี้โอ้โห เฮ้ยเกม โมบ้า เนี่ยโคตรสำคัญเลยนะเว้ยเรื่องจำนวนคนเนี่ยคือแบบมันขาดสักตำแหน่งหรือว่ามันขาดสักคนนึงมันไม่ได้เฮ้ยเอ็งไปไหนวะ แม่งตึงไว้เกมแม่งตึงว่ะ สวยสวยสวยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยทำไมตัวนั้นมันสิงผมได้อ่ะ หรือผมดูผิดวะเอาให้ตายเอาให้ตายดิโอ้โหเธอ โอ้ยมือถือหล่นมือถือหล่นทำไมเธอไม่เอาให้ตายเมื่อกี้เธอเธอจ๋า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยจะตายแล้วนิดเดียวโอ้โห เอ้ยนิดเดียวเพื่อนหนีกลับโอ้ เพื่อนอีกนิดเดียวเอง
ได้เลย
อ๋อกลับมาการป้อมเหรอชะตึงว่ะ เฮ้ยตึงว่ะตรงกลางครับ เฮ้ยเฮ้ยมึงเข้าไม่รอเพื่อนเลย ผมเข้าไปด้วยผมจะตายไปด้วยนั่นน่ะ
ถอย
ตัวล่างมาแวนแวนมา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 ระวัง
ถอย
ระวัง ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายกันหมดแล้ว โอ้โหโดนครับโดนไหลเข้ามาผมระแวงตัวมันอยู่ตัวเดียวเลยนะตอนเนี้ย ฮะวิ่งไปไหนก็ระแวงก็กลัวมันกัดหัว
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เรียบร้อยครับโดนฟาดแตกเลยครับ โอ้โหโอ้โหกันอยู่ว่ะเกินไป ใช้กันอยู่ได้ไงวะ กี่คิววะเนี่ยโอ้โหยี่สิบสองคุณผู้ชม มันเดินผ่านผมมันก็ผมก็ตายแล้วเนี่ยถ้าเราจะพลิกชนะได้ต้องเราต้องทำยังไงเราต้องชนะไฟใช่ไหมใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าเราจะเอาชนะ นั่นแหละคือวิธีชนะ
Defeated an enemy. Double kill.
โอ้ยผมแหลมผมแหลมเกินผมแหลมเกิน ไม่ได้ว่ะแม่งเฮ้ยผมโดนยกคุณผู้ชม เมื่อกี้ถ้าผมได้สไลด์ไปอีกทีนึงผมว่าน่าจะได้อยู่ครับแต่ผมโดนยกก่อนโอ้ยตึงว่ะ <laughs> ผมมาแวนก่อน
Enemy has been defeated.
ตัวผมบางบางคุณผู้ชมบางมากครับ ไม่ตายด้วยตาย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ผมโดนไม่กี่ทีผมล่วงแล้วตัวผมบางแบบ
An enemy has been defeated.
บาง จ่อยเลยอ่ะ แล้วกูเอาเลยครับ แล้วผมเอาเลยอืมผมเอาเลย
Defeated an enemy.
โอ้โอ้โอ้ เราไหวเราไหวสวยครับ โอ้นี่ผมมีอมตะด้วยเหรอ กดอมตะโอ้กดไม่ทัน
An ally has been defeated.
กดไม่ทันเนี่ยเขาตีป้อมดูดิไม่กี่ทีป้อมแตกกันน่ะดูดิปุงปุงปังปุงปังปลังปังปุงน่ะสวย โอ้โหยังยันอยู่ครับยันอยู่ได้ไงแต่ว่าคีปคีปจะปิดบ้านไหมคีปคีปคีปจ๋า โอ้ยังกันอยู่โอ้โหกันทำไมเนี่ย ผมยังงงไปด้วยกันทำไมเนี่ยปล่อยปล่อยให้ตีแตกเลยก็ได้ โอ้โหแล้วตรงกลางมาตัวกลางมาเหมือนจะเหวอเหวอเหมือนจะเหวอเหวออยู่เหมือนจะเหวอเหวออยู่แล้วปิมตามไปเก็บครับแล้วปิมตามสโลอีกตัวหนึ่ง แล้วปิมตามไงแล้วปิมมันกัดไม่ปล่อยแล้วปิมมันตามมันสโลมันบ้าจัดแล้วตอนนี้แล้วมันดันกลับมาครับผมแต่ปิมยังไหวอยู่แล้วปิมฟาดเข้าไปแล้วว่าไงตายหรือไม่ตายตายหรือไม่ตายมันไม่ไหวอ่ะคุณผู้ชมจริงๆเพราะว่าถ้าเขาดันจริงๆจังเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ดันเขาบ้างวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดันบ้างดีกว่า โอ้โหแล้วดูแล้วดูคีปมันทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้น คีบมึงตัวเบ้อเร่อเลยแล้วตีแรงแล้วก็ดูคีบมันตีเนี่ยคุณผู้ชมคีบแม่งตีโคตรแรงโอ้โห คีบมึงตีแรงจังกูกลัวเลยเนี่ยผมว่าผมต้องขายไอ้ดาบนี้ทิ้งป่ะแล้วเราซื้ออันอื่น ฟาร์มป่าตีเร็วเออมันต้องเป็น item ชิ้นอื่นแล้วป่ะแล้วกูดูอะไรอยู่เนี่ย
ช่วยดู ซิล
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดิเออแล้วผมต้องซื้ออะไรวะเนี่ยป่าไม่ไม่ไปผมอยากได้แบบโจมตีแรงๆอ่ะ มันต้องเป็นอะไรอ่ะเออโจมตีบวกพลังตีเกาะบวกเออบวกบวกหาอะไรก็ซื้อมาก่อนในชั่วโมงเนี้ย ตายครับสวย
Has been defeated.
เฮ้ย
An ally has been
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายของจริงแล้ว โห
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ทำดีแล้วเพื่อน เราทำดีแล้ว เราทำดีแล้วเพื่อนแต่แบบ ป่ามันกาก กูเองอะป่า <laughs> แต่กากจริงไม่ไหวไม่ไหวครับมันอาจจะเป็นตำแหน่งที่เราไม่ถนัดนะเนอะเออแต่ก็ดีนะเป็นการได้เล่นตำแหน่งอะไรแปลกๆบ้างนะครับนี่เพื่อนเราได้ เอ็ม วี พี เลยนี่เรากดไลค์ให้ด้วยนี่เขาเล่นดีเขาเล่นดีต้องกดไลค์โอ้กูได้ ผู้เล่นดังกล่าวถูกลงโทษเนื่องจากที่ทำการหนี ไอ้ กูด่ามึงออกคลิปเลยก็ซิล่าจิตใจเองมันทำด้วยอะไรวะข้างงงนี่รายงานเลยรายงานเลยเออ เอ เอฟ เค นี่ผมรายงานนี่นะไม่ไม่พร้อมเหรอไม่พร้อมเลยเล่นทำไม ขออีกตากำลังมันฮะ เอาหน่อยเปมลองเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดคุณผู้ชมตอนตอนนี้เหลืออะไรที่เรายังไม่เล่น mage ปะ mage เนี่ยเลนกลางผมเลือก mage เลย เลนกลางเล่นตรงกลาง ซิลซิล ไม่ต้องเหนื่อยคิกซี่มีทั้งยกแล้วก็มีทั้ง damage ulti มันคล้ายๆกับตัวอะไรในฮอนวะ ผมจำไม่ได้แต่ผมเห็นว่ามันบึ้ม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 จากที่เราเจอมานะเออมันทำ damage แบบบึ้ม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 ตอนนี้ทีมเราขาดป่าแล้วก็ขาด Slayer ครับ แล้วไม่เลือกกันเหรอเฮ้ยแล้วทำไมมึงเอาไปเอาเอาเอาแล้วทำไมตำแหน่งนี้หมดเลยอะเฮ้ยทีมผมเป็นอะไรอะคุณดูไม่มีป่าแล้วก็ไม่มี Slayer ทีมพวกเองเป็นอะไรผีเข้าเหรอ เราจะออกพลังเวทก่อนนะครับแล้วเราอยู่เลนกลาง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แล้วเพื่อนทุกคนไปเลนล่างหมดเลย ใช่ไหมนะอยู่เลนล่างกันไหมนะ อยู่ล่างสองตัว
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
โอเค แวน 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 ขอร้อง หรือนี่คือข้อเสียเวลาเราไม่ได้กดแรงครับคือเราจะเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ไง ดูดิแม่งแรงเหมือนกันนะเนี่ย ร่อนไปแรงๆเลย
กลับไปกันบ้านก่อน
อ่ะท่าสองเราได้ท่ายกมาแล้วครับอ่ะแวนมาแล้วอ่ะได้รองเท้ามาแล้วคู่หนึ่งครับ ล่างมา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  damage หนึ่งแรงๆหน่อยอ่ามาถึง first blood เลยอ้าวล่างล่างล่าง
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
เราต้องไปช่วยไหมไม่ต้องหรอกไปโม้เอาตัวเองให้รอดเถอะโอ้โหจะไปช่วยเขาสภาพ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
นั่นจริงก็จับให้ได้เซ่ได้ ulti มาแล้วคุณผู้ชมเวลสี่นะครับบนบนบนครับบนเหมือนจะ fight กันครับ ไหวปะไหวชิวบนไม่ต้องไปช่วยหรอกคอยดูดิเดี๋ยว
An ally has been defeated.
ไม่ไหวฮะ ย้อนมาครับแล้วย้อนมาย้อนใส่ไปเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตัดไปหูแรงนะเนี่ย เรายกครับยกมันเห็นอนาคตครับยกอย่างนี้ ยกอย่างนี้นะครับโปลีก <laughs> คนโมคนโมคนโมโมจัดเลยปิม โมจัดเลยเฮ้ยย้อนอยู่ด้วยกันคนนี้อยู่คนเดียวแม่งใจคอไม่ดีเลย โหแม่งผมโดนแม่งเจ็บมากอะคุณผู้ชม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยทำไมเขาทำท่าหนึ่งเขาได้บ่อยจังเลยอะคุณผู้ชม มันบ่อยมากอะ ดูดิท่าหนึ่งเขาออกบ่อยมากเลยนะแต่ย่าหรือว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ผมสู้ผมสู้เขาไม่ได้เลยครับเลนกลางเนี่ยทรงเหมือนจะไม่ไหวอุลังมาครับผมแวนมาครับและยกยกเผื่อไว้ก่อนเลยเหมือนรู้
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ยกเหมือนรู้ไว้แล้วปิม ulti เลยปิมจะเอาโอ้โหแต่แวน flicker หลบได้ได้ครับผมสวยงามเล่นไม่นานก็เริ่มรู้จักคำก็เริ่มรู้จักคำกูโดนไปก่อนเลยทีนี้โอ้โหเล่นเสียงจัด หิวไงหิวแวนไง แวนตายเลย อูยอนยอนยอนเปรี้ยวเปรี้ยวจัดไม่รู้เด็กอะไรมายอนเปรี้ยวจัดครับเปรี้ยวจัดครับยอนเปรี้ยวจัดแต่ปิมช่วย damage ไปได้แต่ปิมช่วย damage ไปได้แล้วปิมตามไป ไม่พอครับคุณผู้ชมครับไม่พอครับ ไม่พอฮะไม่พอแต่ถ้าเราเปรี้ยวอ่ะเราไปสุดเลยนะเราไปสุดเลยนะอย่าไปเราอย่าไปกลัวแล้วคิกซี่ได้มาตัวหนึ่งไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่กูเออคนอื่นได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เราเสียป้อมมาแล้วคุณผู้ชมครับแต่ใจเราหวั่นหรือเปล่าก็ทรงกันหวั่นอยู่นะตอนนี้เฮ้ยแล้วทำไมเราเราไม่มารวมกันแล้วเราก็ไปเอาป้อมเขาอะอันนี้คือคำที่อยากจะถามเลยทำไมเราไม่ค่อยวิ่งรวมกันวะในในไหนตำแหน่งพวกมึงเลือกมามันก็ไม่ได้อยู่แล้วไงไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวหาไปสั่งเล่นก็เล่นที่หลังเขานะครับไปสั่งเขาอีก และโดนครับยอนโดนครับ โดนโดนปิมปิมจะเอาอะแค่นั้นแหละปิมจะเอายอนแล้วปิมล้วงเข้าไปไม่โดนปิมหลบมาครับสวย กดซื้อพลังเวทไปก่อนแล้วยกเลยโอ้ไม่ได้ครับไอ้บ้าเลนกลางเลยไฟกันสนุกสนุกมามันๆหน่อย entertain คนดู แล้วยกโอ้โดนเลยเราโดนโดนเสียบตรงกลางโอ้โหมันเกินไป ยังไม่เลยโคตรดีอันนี้ชมอะไรปรบมือ ตัวฝั่งเขาดูครบเครื่องจังอะ โอ้ ชิบหายแล้วครับ
Ally has been defeated.
กลางตัวกลางตัวกลางตัวกลางแวนแวนเดินหน่อยโอ้แม่งเอ้ยทีมแม่งโคตรไม่ผสมประกอบเลย เพื่อนเอามั่งไม่เอามั่งอยู่มั่งไม่อยู่มั่งโอ้ยดูดิแวนแม่งนิ่งไปแล้วคุณดู โอ้ยแวน แวนโอ้ยโอ้ยหัวร้อนอะแวน
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่
แวน เออ เออ เออก็แค่นั้นนะ
Enemy.
โอ้เหนื่อยว่ะ ยก ไป
Has
แม่งเราเสียป้อมครับเละเทะไปหมดเลยคือคือตำแหน่งมันไม่ได้ไงไอผมก็ไม่ได้รู้เยอะหรอกแต่ว่าตำแหน่งเรามันขาดไง
Your team has destroyed a tower.
มาดิอันติช่วยครับอันติช่วยครับอันติช่วยอันติช่วยครับ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
โอ้แม่งไม่ตายครับขาดนิดเดียวเองขาดนิดเดียวเองขาด ยังงอมวะ งอมงอมเลยคุณผู้ชมนี่คืองอมจริงอะงอมจริงงอมจังเลยอะแม่งเริ่มแบบเริ่มเข้าสู่โลก อาร์ วี ที่แท้จริงแล้วไง
Tower has been destroyed.
จงโบยบิน
มีใครโบยไม่มีใครบินอะไรแล้วชั่วโมงเนี้ย ผมไม่เอาป้อมอ่ะว้า นาตายาไอเวน นาตายามาหลังครับตอนนี้แล้วผมมาตีไปเลยผมมาตีไปเลย
Defeated
เฮ้
enemy.
นาตายามานาตายามา นาตายามาด้านหลัง
Has been defeated.
ไม่รู้ดึงมั่วแล้วกูยิงมั่วแล้วเฮ้ยเฮ้ยเหมือนได้ว่ะเฮ้ยเหมือนดันต้อง
Team has destroyed a tower.
ดันต้องดันต้องดันครับชั่วโมงนี้ต้องดันครับต้องดันต้องอย่านาตายาไปรอแล้วนาตายาไปรอแล้วแล้ววิ่งมาสวยแล้วปิมยกแล้วปิมยกเอาให้ตายเอาไปไฟตายเอาให้ตายสวยโอ้มาแล้วมาแล้ว ยกไว้ครับยกไว้ครับไม่ต้องรีบ
Executed.
ยกไว้รีบอติไปเลยครับปิมอติไปเลยปิมอติไปเลยเออกูกดทุกอย่างที่กูมีตอนเนี้ย <laughs> เราจบได้ไหมกูขอชนะหน่อยกูขอชนะหน่อย กูขอชนะหน่อยมันไม่ไหวครับ โอ้โหโอ้โหเจ็บครับนี่เจ็บครับ
An ally has been defeated.
อันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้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 ต้องกลับครับต้องกลับ หรือจะพลิกได้เนาะเปิดไมค์ได้ปะวะ
ชีวิตไม่ควรมีชีวิต
เฮ้ยผมปิดลำโพงแต่เมื่อไหร่วะฮัลโหลเพื่อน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 เราต้องออเลยเว้ยเพื่อน เพื่อนเราต้องออแล้วก็ช่วยกันจบเว้ยเราจบได้เว้ยเพื่อน เขาปิดไมค์ก่อน อีเวนเอ้ยนิดเดียว มาขนาดนี้แล้วไม่ต้องกลับแล้วดันเลยดันเลยไม่เราก็มันนะแพ้ไปเลยเนี่ยเรามาจังหวะเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแก๊งตรงนี้ปุ๊บไฟนี้จบ ไม่ชนะก็แพ้ไปเลยไม่งั้นคือไม่ได้อะไรรอไปก็ไม่ได้อะไร
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
แล้วปิมยกให้เนี่ยไอ้ตัวนี้คือตัวปัญหาต้องเอาให้ตายเอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวก็รองเท้าก็รองเท้าแม่งเอ้ยไม่พอคุณผู้ชม ยกครับ โอ้โหอีกนิดเดียวอีนาตายาอีนรก
ถอยไปยังเลนกลาง
เริ่มร้อนแล้วกูเริ่มร้อนแล้วโอ้ฝั่งผมตายหมดเลยว่ะโอ้แม่ง แวนแม่งฟาดหมดเลยอะแล้วนาตาย่ามากลางแล้วตอนนี้เขาก็พยายามจะดันแหละคุณผู้ชมครับจริงๆเขาปิดได้เลยนะมึงจะยื้อทำไมวะมึงไม่อยากเป็นมึงปิดเลยผมออกของอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดเลยคุณผู้ชม
โจมตี
อูดีจะร้องแล้วเนี่ยเล่นก็ไม่เป็น ไอ mage ที่ผมไม่เคยเล่นเลยเนี่ยโอ้โหเละ พัก เลิก ลบเกมทิ้งซะปิม mage ฝึกหัด มึงดูฉายากูดิไม่โทษเพื่อนด้วยผมโทษตัวเองครับเล่นกากเอง เอ็ม วี พี เป็นยอนครับ mage ฝึกหัด โคตรไก่โถยอนมึงได้คะแนน เจ็ดจุดสาม มึงมากกว่ากู ศูนย์จุดสอง พักแล้วคุณผู้ชมช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ผมกำลังมองหาตัวที่ผมชอบครับว่าเราชอบตัวอะไรเราต้องค้นหาตัวเองก่อนนะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วรู้สึกหงุดหงิดเฮ้ยทำไมไม่เล่นอย่างนั้นทำไมไม่เล่นอย่างเงี้ยใช่ครับผมก็หงุดหงิดเหมือนกันแหละ ก็คนมันฝึกเล่นได้แค่นี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับคอมเมนต์พูดคุยกัน แต่ part หน้ามาดูกันว่าเราจะลองเล่นตัวไหนกันคุณผู้ชมเจอกันครับ